ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูน็อตตั้งน้ำมันนะครับ สำหรับช่างที่รู้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ศึกษานะครับ จะมีน็อตตั้งน้ำมันนี้ครับ เป็นระบบนอกนะครับของรถ ของ Honda นะครับ เป็นระบบเก่านะครับน็อตตั้งน้ำมันตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการดึงโซ่ราวลิ้นนะครับ ดึงโซ่ราวลิ้น เพื่อที่จะให้มีแรงอัดนะครับในกระบอกดันโซ่นะครับ วิธีก็คือนะครับ เมื่อเวลาโซ่ราวลิ้นมันตึงนะครับ หรือว่า เราทำเครื่องหรือเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น หรือเปลี่ยนแคมต่างๆนะครับ ก็ให้ทำการคลายน็อตเบอร์10ตัวนี้นะครับน็อตตั้งน้ำมันนะครับ ครับ เราจะมีแหวนด้วยนะครับแหวนทองเหลืองนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวกระบอกแกนดันโซ่นะครับ ขยับนะครับ ระวังนะครับ ถ้ากดแรงน้ำมันออกนะครับ ก็ค่อยๆเบาๆนะครับ ให้มันมีน้ำมันออกอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ นี่ครับ เพื่อที่จะให้เราทำการตั้งโซ่ราวลิ้นได้ดีนะครับ ในระบบนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นทำเครื่องต่างๆนะครับ น็อตตั้งน้ำมันตัวนี้ก็มีส่วน สำคัญนะครับ ในการดึงโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็ ในการประกอบหรือทำทุกครั้งนะครับ ให้แนะนำนะครับคลายน็อตตั้งน้ำมันนี้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้นะครับว่า กระบอกนี้ยังทำงานปกติอยู่หรือเปล่านะครับ พอเวลาเสร็จแล้วทำการสตาร์ทเครื่องหรือว่าติดเครื่องนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ